สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ ก็จะพามาดูระบบงานของบริษัทเรานะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันฮะ มาเริ่มกันเลยนะฮะ ดูเลยฮะ อันนี้คือทีมชงนะฮะ ทีมชงนะฮะ นี่สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ดูเลยฮะ นี่คือทีมชงของเราฮะ ดูฮะ ดูการทำดูการทำงานฮะ ขัดสีฉวีวรรณทำทุกอย่างเลยครับ นี่ฮะดู เบาะ มีการทำสปาออกมารื้อทำสปาใหม่หมดนะครับ นี่ผมบอกให้เลยรื้อหมดนะฮะ นี่ทีมงานของเราครับ เป็นไงฮะ ออกมารื้อทำสปาทำทุกอย่างใหม่หมดครับ บอกให้เลย เราดูแลอย่างดีครับ ดูเลย <laughs> ทำความสะอาดให้ทุกอย่างครับ ผมบอกให้ แม้กระทั่งเครื่องยนต์ในซอกเล็กๆน้อยๆเราก็ทำให้ครับ ดูเลยฮะ ดูเลยเป็นไงฮะ เป็นไงฮะทำทุกอย่างเลยครับ อันนี้คุณพี่ทีมชงนะครับ ดูฮะ มีการถอดล้อมาทำความสะอาดทำอะไรทำทุกอย่างให้ใหม่หมดครับ ตรวจเช็คสภาพทุกอย่างให้ใหม่หมด ดูเลย มีทีมช่างด้วยฮะนี่มีพี่ทีมช่างด้วยดู มีครบวงจรครับที่นี่เรามีสามสาขานะฮะสามสาขาที่นี่เป็นสาขาใหญ่สาขาร่มเกล้าครับ นี่ทีมช่างพี่ทีมช่างของเราฮะ มีทุกอย่างครบวงจรครับพี่ เราดูแลอย่างดีครับ ครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้ครับ เห็นเลยเหมือนที่บอกเลย เพราะเราอยากดูแลคุณให้ดีที่สุดครับ มีอะไรให้พวกเราได้ดูแลรับใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ